ร่วม อุดมการณ์ทุกคนนะครับ ผมนายปิยะสายจีนนะครับผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเขาน้ำโจรนะครับ วันนี้ก็ มี ผลการดำเนินงานนะครับ อาจจะเป็น ยังไม่ครบ ทุกขั้นบันไดนะครับ ก็อย่างที่ท่านผอ.นะครับ ก็เป็นโครงการส่งเสริมการบริโภคผักผลไม้ แล้วก็ภาวะโภชนาการของนักเรียนในโรงเรียนบ้านเขาน้ำโจรนะครับ ซึ่งตั้งอยู่ที่ตำบลทุ่งนางงามอำเภอลานสักจังหวัดอุทัยธานีนะครับ นะครับสำหรับชี้แจงเกี่ยวกับโครงการนะครับ ให้คณะครูนะครับ รวมถึงคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานของโรงเรียนนะครับ ได้รับทราบ โครงการนโยบายต่างๆ การแบ่งบทบาทนะครับ ก็จะมีผู้บริหารแกนนำครูแกนนำนักเรียนนะครับ แล้วก็แม่ครัวผู้ปกครองนะครับ แล้วก็ผู้นำชุมชนนะครับ อย่างที่บอกว่าได้นำคณะกรรมการสถานศึกษามานะครับ ซึ่งก็ครอบคลุมอยู่นี้ทั้งหมดไปหนึ่งครั้งแล้วนะครับ ในเรื่องของกิจกรรมหลักๆก็คือเป็นการส่งเสริมการกินผักของนักเรียนนะครับอนามัยนะครับสถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรตินะครับ ซึ่งก็ได้จัดอบรมไปเมื่อตามโครงการที่นำเสนอเลยนะครับ ส่งเสริมการบริโภคผักและผลไม้นะครับ ซึ่งก็ได้ส่งเสริมให้นักเรียนได้รับประทานผักอย่างไรบ้างนะครับนะครับ แต่ก็เดี๋ยวจะต้องติดตามผลว่าหลังจากที่ดำเนินการไปแล้วนะครับ เด็กจะมีการ รับประทานผักเพิ่มมากขึ้นหรือเปล่านะครับนะครับ มา ผู้ปกครองนักเรียนมีประมาณสักหกสิบคนนะครับ มาประมาณห้าสิบสองนะครับต้นไม้ที่จะนำไปมอบให้กับผู้ปกครองและก็นักเรียนนะครับ ในการ ตั้งแคนาผักบุ้งไม่ใช่ผักบุ้งแคนา บวบอะไรพวกนี้ครับ แล้วก็ มะเขือพริกมะละกอนะครับ บ้านละสิบต้น ก็อาจจะได้คละๆกันไปนะครับ อย่างน้อยก็ อาจจะนิดละสองต้นนะครับ ที่ซื้อถุงสีน้ำตาลคะน้าผักบุ้งนะครับ ให้ไปให้ไปเพาะนะครับ ก็เป็นภาระงานให้กับผู้ปกครองแล้วนะครับ เอาไปปลูกให้ได้นะครับ อันที่สองนะครับ ดูแลผักให้เจริญเติบโตจนมีผลผลิตนะครับ อันที่สาม นำผลผลิตไปปรุงเป็นอาหารนะครับ เพื่อรับประทาน กันในครัวเรือนนะครับ ครอบครัวนะครับ ได้ถ่ายรูปกิจกรรมที่ดำเนินการตั้งแต่การปลูกการ ดูแลรักษาการปรุงอาหารและการรับประทานอาหาร